สบายดี สวัสดีครับ ลาวทำได้ยังไง กรณีนี้ต้องศึกษา ก่อนอื่นผมขอชมเชยนะครับ ทั้งสองประเทศคือไทยลาว ไทยเองเนี่ยตอนนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ซึ่งไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศ มันนั่นหมายความว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด สิบสี่ วัน สองเท่า มันคือผู้ติดเชื้อไม่มี เราก็คงอยากได้รับข่าวดีจากฝั่งไทยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อ จะเปิดอะไรบางอย่างต่อ เราได้ยินมาว่าอาจจะเปิดร้านอาหาร วันนี้พรุ่งนี้ก็คือเปิดร้านอาหารแล้วสามารถทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ แต่ผับบาร์หรือสถานบริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้ ขณะเดียวกันลาวทำได้ยังไงครับ กรณีนี้ต้องศึกษา เพราะว่าลาวเนี่ยมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดสิบเก้าคนเอง ตอนนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้ว และไม่มีคนที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้ว ถือว่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีหลายคนถามผมนะครับว่าจริงๆหรอ จริงๆงั้นครับ คือผมเองเนี่ยได้มีเพื่อนแล้วก็มีคนที่รู้จักอยู่ในสปป.ลาวเนี่ยมากมาย ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยได้ติดตามข่าว อย่างเช่นพอรู้ข่าวจากการติดเชื้อที่จีนนะครับ ทางลาวเองเนี่ยก็งดให้วีซ่าทันที แล้วก็ปิดด่านปิดสายการบิน กับนักท่องเที่ยวที่มาจากจีน นั่นคือปลายเดือนมกราและขณะเดียวกันพอรู้ว่าเชื้อโรคเนี่ยระบาดไปที่เกาหลีใต้ ทางการลาวเองเนี่ยก็ปิดด่านทุกด่าน ทั้งด่านสากลและด่านประเพณีทุกด่านเลย ไม่คนเข้าออก นั่นคือความเข้มงวดของลาว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อื่นไม่ได้รับรู้เลย แต่แต่ผมอะได้ติดตามข่าวตลอดเวลา มีคนยังตกค้าง มีคนยังเข้าออกนะ ช่วงตอนนั้นเนี่ยก็มาจากไทยบ้าง มาจากที่อื่นบ้างที่จะต้องกลับประเทศนะครับในช่วงแรก คนที่นั่นเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามได้อย่างเข้มงวดมากๆ ทุกคนอยู่แต่ในบ้านครับ ลองนึกภาพนะครับว่าคือถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของเมืองไทยเนี่ยก็จะทุกคนนะก็จะอยู่ที่กรุงเทพ อยู่นนทบุรีสมุทรปราการเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แออัดแล้วก็คนอยู่เยอะ ต่างคนต่างที่จะเว้นระยะห่างกันก็จริง แต่ก็ยังต้องเดินทางกันอยู่ดี แต่ประชาชนที่ลาวเนี่ยก็คือจะอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วอยู่กันห่างๆ เพราะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ แล้วก็มีประชากรอยู่ประมาณสัก เจ็ด ล้านหรือ แปด ล้านคน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการง่ายที่จะทำให้เกิดการคุมโรคได้ง่าย และขณะเดียวกันผู้คนที่นั่นเนี่ยก็เชื่อฟัง ไม่เดินทางต่างเมือง ไม่เดินทางต่างแขวง แล้วก็ทุกอย่างร้านค้าถูกปิดลง ก็เลยจัดการได้อย่างรวดเร็ว เกือบ หกสิบ วันโดยที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเลย ที่ลาวเนี่ยได้ขยับการผ่อนผันได้เร็วกว่าใครด้วยซ้ำไป ร้านค้าได้เปิด ศูนย์การค้าได้เปิดก่อนนะครับ แล้วก็โรงเรียนได้เปิดแล้วนะครับ แต่ของไทยเนี่ยเปิดวันที่หนึ่งกรกฎาคม แต่ของลาวได้ได้เปิดแล้ว แล้วก็มีการจัดการได้ดีก็คือมีการเว้นระยะห่างของนักเรียนที่นั่ง นี่แหละครับว่าทำไม ที่ลาวถึงได้จัดการได้ดีและเป็นกรณีศึกษา หลังจากนี้นะครับที่เราจะต้องจัดการกันยังไงไทยเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ใหญ่แล้วก็จัดการได้ดีถ้าในระดับเอเชียเนี่ยไทยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในการจัดการของผู้ป่วยแล้วก็ควบคุมการแพร่กระจายเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ถ้าเรามาดูที่เมืองนอกนั่นคือกรณีนี้ศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องจริง เพื่อนผมอยู่ที่อเมริกาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเขาเนี่ยติด covid สิบเก้า และนอนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ได้โทรไปที่โรงพยาบาลหรือหน่วยงานตรงกลาง หน่วยงานส่วนกลางเนี่ยที่จะบอกเขาว่าฉันติด covid สิบเก้า ช่วยมารับฉันที แต่ไม่มีใครมาดูแลนะครับทางฝ่ายส่วนกลางเนี่ยก็โทรมาบอกว่าขอให้คุณรักษาตัวอยู่ในบ้าน และกรณีอย่างเงี้ยมีค่อนข้างเยอะนี่กำลังจะบอกว่าวัฒนธรรม ของทั้งสองฝากเนี่ยไม่เหมือนกันวัฒนธรรมของเขาก็คงต่างคนต่างอยู่ เดี๋ยวมันก็คงโอเคขึ้นแต่วัฒนธรรมของบ้านเราไทยลาวหรือทางภาคพื้นเอเชียของเราเนี่ยมันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมีความเห็นอกเห็นใจมีความ กตัญญู เราคงยอมไม่ได้ครับที่จะทำให้ เชื้อเนี่ยมาติดกับคนที่บ้านเราติดลูกหลานเราติดพ่อแม่เราติดผู้เฒ่าผู้แก่ ติดคุณยายคุณย่าที่ที่อยู่ที่บ้านเรามันก็เลยเป็นการที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลแม้แต่ในในความยากลำบากทุกคนยังช่วยกันเพื่อให้พวกเราเนี่ยอยู่รอดและปลอดภัยนี่แหละครับมันเลยเป็นกรณีศึกษาที่เราอยากจะบอกว่าการจัดการวัฒนธรรมคนในพื้นที่ประชาชนได้ร่วมมือร่วมใจกันทั้งไทยและลาวตอนนี้เรากำลังมีข่าวดีลาวเองเนี่ยก็ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไทยเองก็กำลังไม่มีผู้ติดเชื้ออยู่ในประเทศนี้เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด วันแล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ครบ สองรอบของ สิบสี่ วัน แล้วหลังจากนี้ เราก็คงจะมีข่าวดีเรื่อยๆและตลอดไป คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง Thai Lao Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Thai Lao Together ด้วยนะครับ